เพิ่งมาใหม่ไม่เคยมาเนาะ
ไม่เคยมาค่ะ แล้วก็ฟังธรรมะหลวงตาประมาณสองครั้งค่ะ แต่ว่า <laughs> ขออภัยค่ะ ฟังมาสองครั้งนะคะ แต่ว่าก็เป็นธรรมะที่ตรงกับที่ ปฏิบัติอยู่อะค่ะ แล้วก็พี่พี่คนนี้พามา คือเขาอยากมาก็เลยพามา ค่ะ ก็ไม่เคยส่งการบ้านมาก่อน
ไปฟังมาสองครั้ง
ต้องทำ ใช่ค่ะ
โอ้แต่ไม่เคยเจอหน้าครั้งนี้ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่าอ่าว่าไงแล้วอยากสวนบ้านอะไร
ก็ไม่ไม่เคยส่งการบ้านมาก่อนนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไง
นี่บอกก็บอกว่าเป็นไงมีปัญหาติดขัดอะไรสงสัยอะไรแค่นั้นแน่กันบ้างสงสัยอะไร
อืม
ที่ที่มาเนี่ยต้องการอะไรบอกจริงๆจากใจ
อ๋อ ก็คือภาวนาทุกวันเล่าการภาวนาของตัวเองได้ใช่ไหมคะ ก็คือภาวนาทุกวันนี้ก็คือ
เอาสั้นๆนะอย่ายาวนะ
ไม่ยาวค่ะ <laughs> ก็จะพุทโธค่ะ อยู่ อยู่กับพุทโธแล้วก็อยู่กับอยู่กับร่างกาย อยู่กับกายเป็นส่วนใหญ่ ถ้าสมมติเราคิดไปใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ มันก็จะคิดอยู่แล้ว คิดตลอดเวลา เราก็จะกลับมาที่กาย โดยส่วนใหญ่ค่ะ ก็คือออกไปเราก็มาอยู่ที่กาย อยู่ที่พุทโธ อยู่ที่คำบริกรรม แต่ทีนี้ถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวที่ทำไม่ค่อยดี และทำไม่ค่อยได้ก็คือ เป็นคนที่ไม่มีสมาธิ เหมือนสมาธิสั้น หรือว่าเราไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้ คือจริงๆไม่รู้ว่าคนอื่นนั่งยังไง แต่ว่าเวลาเรานั่งสมาธิไปอ่ะ จะอยู่กับสติตลอด แต่ทีนี้ มันไม่ไม่รู้ไปต่อยังไงอะค่ะ ก็คือได้แค่นี้ ประมาณนี้ค่ะ คือสมมตินั่งสมาธิไปมันจะมีบางทีก็มีแสงมีอะไร ก็ไม่รู้แล้วแต่มันใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย แล้วมันต้องไปยังไงต่อเราก็ไม่รู้ เราก็เลยอยู่ได้แค่สติ แล้วบางทีมันก็จะมีสภาวะอะไรต่างๆนานา แต่ว่าหนูจะไม่สนใจมัน หนูจะมาอยู่ที่สติ แล้วก็อยู่ที่พุทโธคำบริกรรม มันก็มันก็ไม่ได้ความรู้อะไรหรอก แต่รู้แค่ว่า มันต้องอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น มากกว่านี้ก็คือไม่ใช่ แต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองจะขาดสมาธิ กำลังอะค่ะ อืม จะใช้คำอาจจะใช้คำพูดไม่เป็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มันต้อง ให้หลวงพ่อแนะนำค่ะ
คือมันมันใจมันต้องสงบร่มเย็นก่อน เนาะ เราใจไม่ค่อยสงบร่มเย็น เวลาเราโมโหมันเหมือนกับตะกุยตะกายได้เลย มันยังเราโมโหมันยังถ้าเราโมโหสามีเงี้ยเหมือนเราจะเอาเล็บไปข่วนเขาได้ไปตะกุยอยากเอาเล็บไปข่วนเขาเลย ตะกุยตะกายเขาเลย อันนี้มันต้องให้ใจสงบก่อนเด้อ สงบ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับพุทโธพุทโธพุทโธ แล้วก็อะไรเกิดขึ้นในใจอ่ะมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไรก็ตาม ก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้ไป แล้วก็อย่าให้สติสัมปชัญญะที่ รู้กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยก็อย่าให้ขาดวรรคขาดตอน ก็ให้จิตเขาพุทโธไปจิตพุทโธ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  สติสัมปชัญญะก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับคำบริกรรมพุทโธเนี่ย ระหว่างที่รู้คำบริกรรมพุทโธเนี่ย ภายในจิตใจเราเนี่ยมันมี มีความคิดตึกตองปรุงแต่งมีมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ให้สักแต่ว่ารู้อย่าอย่าอย่าทิ้งความรู้สึกตัวอยู่กับ คำบริกรรมพุทโธแล้วก็ โผทิ้งแล้วก็ไปกับสิ่งนั้นไปกับความคิดไปกับอารมณ์ไปกับสภาวะหรืออะไรก็ตามที่มันมันเกิดขึ้นมาให้ให้รู้เห็นภายในใจอย่าทิ้งไป อย่าหลุดจากสติสัมปชัญญะอย่าหยุดจากคำบริกรรมพุทโธอย่าทิ้ง อย่าทิ้งรู้ จากคำบริกรรมพุทโธแล้วก็ไปกับสิ่งนั้นเลยไปกับความคิดไปกับอารมณ์ไปกับสภาวะการอะไรที่เกิดขึ้นในใจให้สักแต่ว่ารู้ อันนี้พอเข้าใจไหมเอาเอาตอนแรกนี้ก่อน
เข้าใจค่ะ
เข้าใจยังไงนะอธิบายก่อนเดี๋ยวจะอธิบายต่อต่อจากนี้ไปอีก
อ๋อ ก็ ก็คือ <laughs> ก็คือให้มีสติอยู่กับรู้ค่ะ ก็คือมันจะลากเราไปไหนก็คือให้กลับมามีสติอยู่กับรู้ให้ได้
ให้รู้สักแต่ว่ารู้เนาะ
ค่ะ
เออเอาเอาลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหรือพุทโธพุทโธพุทโธเป็นเครื่องล่อไว้เพื่อไม่ให้หลุด
อืมค่ะ
คือให้จะได้มีอะไรเกิดขึ้นในสักแต่ว่ารู้ไม่หลุดไป
อืมค่ะ
ไม่หลุดจากคำบริกรรมพุทโธรู้รู้คำบริกรรมพุทโธหรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็หลุดไม่ให้หลุดออกไปอ่ะเราก็จะหลุดออกไปเรื่อย
ค่ะ
ก็อย่าให้หลุดไปสติสัมปชัญญะให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธรู้อยู่คำบริกรรมพุทโธแล้วเวลาอะไรมันเกิดขึ้นอะไรภายในใจหรือว่าเราจะไปกดข่มบังคับให้แค่สักแต่ว่ารู้
อืมค่ะ
ได้ไหมอันเนี้ยเข้าใจ
ได้ค่ะ
ถ้าตรงนี้เข้าใจ มันมันเหนือนั่นเกินไปอีกอะ แต่มันตรงนี้เข้าใจแล้ว คือ ไอ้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 สักแต่ว่ารู้นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวร้าย
อืมบางทีอ่ะมัน มันจะเหมือนกับบางทีเรารู้กายใช่ไหมมันจะรู้สึกถึงความมีอยู่ของกายแต่บางทีร่างกายหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะร่างกายหายแบบมันมันเหมือนมันไม่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกถึงความมีอยู่ของกายได้ แล้ว มันเหมือนมัน อธิบายไม่ถูกแต่ว่าหนูก็จะอยู่คือหนูจะไม่เชื่อมันแล้วหนูจะอยู่กับร่างกายไอ้อยู่กับพุทโธ คือก็ทำอะไรไปในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะอยู่กับตรงเนี้ยบางทีวิ่งอยู่อย่างเงี้ย คือหนูจะออกกำลังกายแล้วก็เหมือนกับวิ่งจงกรมใช่ไหมคะ เวลาวิ่งอยู่บางทีร่างกายไม่มีเลยอะ แล้วความรู้สึกอะ ก็ไม่มีอีกเช่นกันแต่หนูรู้ว่ามัน เราน่าจะทำอะไรผิดอะ หนูก็พยายามที่จะมีกลับมาอยู่กับร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวไม่ไม่ถูกอันนี้ไม่ไม่ถูกเดี๋ยว
น่าจะทำอะไรผิดแต่ก็ไม่
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่า สมมติว่าเราวิ่งไปแล้วมันไม่มีตัวตัวมันหายไปหรือเราเดินหรือทำอะไรก็ตามไม่มีตัวหรือ หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ว่าจะ มีแสงสีมีอะไรก็ตามเราเห็นอะไรอย่าไปไปอย่าไป ไอ อย่าหลงไปกับสิ่งนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่าพอมันไม่มีตัวเหมือนกับมันหายไปแต่เรารีบกลับมาอยู่กับร่างกายก็ไม่ถูกอีก
อ๋อ
ไม่ถูกนะเนี่ยผิด
ทำทำยังไงคะ
ต้อง ไอเห็นว่า ไม่ว่าจิตใจสภาวะจะเป็นยังไงก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะว่างสว่างหรือวุ่นวายหรืออะไรก็ตามไม่ว่าจะว่างสว่างสงบอะไรก็ตาม หรือตัวไม่มีก็ตามอ่ะ ในตัวในตัวเราเนี่ยในร่างกายหรือในตัวเราเนี่ยมันเหมือนกับมีคนบ้าอยู่ตัวหนึ่งคือตัวเรานี่เนี่ยที่เรายึดเป็นตัวเราเรียกว่าไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ตัวหนึ่งในว่าในตัวเราเนี่ย พูดไม่หยุด มันพูดทั้งวัน มันบ่นไม่หยุดพูดไม่หยุด ให้ไอเนี่ยให้ปล่อยวางไอ้บ้าอีบ้าทุกไปเรื่องขณะไปเรื่อยๆปล่อยวางไอ้ไม่ว่ารู้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวเราที่ไปรู้เนี่ยมันเหมือนไอ้บ้าอีบ้ามันจะพูดไม่หยุดไม่ว่ารู้อะไรเห็นอะไรมันก็จะพากเหมือนคนพาก เหมือนกับอะไรนะไอ้ เมื่อก่อนมีหนังกลางแปลงเวลา หนังฝรั่งเขาฉายเงี้ย เวลามีมีภาพขึ้น ที่หน้าจอ เหมือนกับภาพที่ขึ้นที่หน้าจอในใจเรา แล้วคนพากเนี่ยคนพากหนังเนี่ยเขาเรียกภาพภาพยนตร์เนี่ย ที่พากเป็นภาษาไทยหนังเป็นหนังก็เป็นเสียงในฟิล์มเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมตอนนี้คนพากหนังเนี่ยพอ เขาจะต้องพากให้ตรงกับ หน้าจอพอดี พากให้ตรงกับหน้าจอพอดีปากก็เนี่ยเขาจะต้องพากให้ให้ปากเนี่ยทำให้แค่ตรงกับปากของคนพูด ไม่ใช่ว่าบนจอเนี่ยบนจอภาพยนตร์เนี่ยเขานิ่งอยู่ปากไม่ขยับแต่คนพากพากไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันดูไม่ไม่มีอะไรนะไม่มี feeling ใช่ไหมเออมันมันจะต้องพากให้ตรงกับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะที่บนหน้าจอเนี่ยหน้าจอนี่คือหน้าจอในใจเรา หน้าจอในใจเรา ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่สาระสำคัญแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่คนพาก ให้ปล่อยวางให้คนพากทุกปัจจุบันขณะ ถ้าปล่อยวางคนภาคได้ถึงจะพ้นทุกข์ ถ้าปล่อยวางคนภาคไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ ให้เห็นคนภาคแล้วก็ปล่อยวางคนภาคทุกปัจจุบัน คนภาคเนี่ยเราดับไม่ได้ เพราะว่า มันคือชีวิตเราคนภาคเนี่ยแต่มันเป็นชีวิตที่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดถ้าพ้นจากคนภาคแล้วจะไม่มีชีวิตไปเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะฉะนั้นคนภาคเนี่ยดับไม่ได้แต่ต้องสิ้นยึดคนภาค ปล่อยวางคนภาคเห็นว่าไอ้คนภาคเนี่ยคือตัวที่ปรุงแต่งที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็สักแต่ว่ารู้คนไอ้ผู้ที่ปรุงแต่งไอ้สักแต่ว่ารู้เนี่ยไม่มีตัวเราไปสักแต่ว่ารู้นะ ปล่อยให้มันเกิดดับอย่างเก้อเก้อคนภาคเนี่ยเหมือนกับภาคอยู่ในในใจที่ว่างเปล่าในใจที่ไม่มีอะไร หนูจะเข้าใจได้ไหมนะอันนี้มันจะอันนี้ละเอียดมากเลย
เข้าใจค่ะ คือสังเกตเอาใช่ไหมคะ
สังเกตเอาสังเกตเอาต้องสังเกตตัวโยงว่า เอ่อไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรภายในใจเราเนี่ย แสงสีเสียงไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าเป็นอะไรก็ตามไม่สนใจสิ่งนั้นเลย
อืม อืม
คือเกิดอะไรขึ้นในใจเนี่ยมันจะมี ความคิดที่ยึดถือเป็นตัวเราเนี่ยนะ
ใช่
ไอ้ เลยลูกตาเปรียบเหมือนในตัวเรามันมีไอ้บ้าหรืออีบ้าตัวไม่ว่ารู้อะไรมันจะพากตลอดรู้ทางตามันก็พากรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รู้อาการทางใจรู้สภาวะอะไรในใจมันจะพูดพากตลอดเวลาเลยมันจะพากเหมือนคนพากเหมือนคนพากหนังพากภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะ
และเห็นว่ามันเป็นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งมันเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดเกิดดับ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 อยู่ในความไม่มีอะไร เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งวิธีจะปล่อยวางผู้ภาคอ่ะผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคผู้รู้เนี่ยไม่ว่ารู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะคิดถึงตอนปรุงแต่งพูดพากตลอดเวลา
อืม
อันนี้เราดับเขาไม่ได้แต่เห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในความว่างเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไร
คือเคยเห็นบ้างเป็นบางขณะค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่ไม่รู้ทำยังไงก็เลยได้แค่ว่าเห็นค่ะ คือเห็นเป็นขณะไปอย่างนั้นนะคะ
ที่หลวงตาพูดใหม่นี่เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ผู้กลับมาใหม่ได้รู้ว่าเข้าใจถูกหรือผิด
ก็คือสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดอะค่ะก็คือมันจะมีตัวผู้ภาคใช่ไหมคะผู้ภาคเนี่ยกับผู้รู้อะมัน มันจะคือมันจะมีรู้
ตัวเดียวกันไอ้ผู้ภาคกับผู้รู้ในตัวเดียวกันทุกปัจจุบันอ่ะ
ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราอะยังไม่รู้จักไอ้ผู้รู้กับผู้ภาคนี้ใช่ไหมคะเราได้แค่เห็น ทีเนี้ยพอเราเห็นมาน่ะวิธีการก็คือให้เห็นเป็นขณะขณะไป ทีเนี้ยพอเราเห็นเป็นขณะไปเรื่อยๆอะมัน มันก็จะเข้าใจมันจะทิ้งอีตัวผู้ภาคเอง
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วไอ้ก็เร็วดีเนี่ยจะได้นึกว่าจะไม่รู้ตรงนี้ ก็อย่างนี้เนี่ยหนูต้องฝึกอย่างนี้
ค่ะ
อย่างอื่นไอ้ที่หนูพูดมาทั้งหมดทิ้งให้หมดเลยอัดตรงนี้เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ก็เหลือตรงเนี้ยค่ะก็คือสุขทุกวันนี้จะดูแค่ตรงนี้ค่ะคนนอกนั้น
ทุกปัจจุบันขณะเลยไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำพกส้วมดื่มกินหกเมตรตีลังกาเนี่ยปล่อยวางผู้รู้เนี่ยผู้ผู้ผู้ภาคเนี่ยนะ พบผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้เนี่ยที่ว่านิพพานที่เขาถามว่าจะนิพพานตรงไหนอ่ะที่ถามหลวงปู่ล่าเก็บวัดประโตหลวงตามหาบัวยาสัมปันโนเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือด้วยว่าเราจะนิพพานได้อย่างไรก็คือข้ามผู้รู้เนี่ยพบผู้รู้ข้ามผู้รู้ ปล่อยหรือปล่อยวางผู้รู้
คือมันเห็นอยู่แต่ปล่อยไม่เป็น
ปล่อยปล่อยจะปล่อยได้ก็ต้องเห็นว่าผู้รู้เนี่ยผู้พูดว่าเป็นตัวเดียวกันเป็นเกิดดับตลอดเวลาในความไม่มีอะไรเกิดดับเกิดดับในความไม่มีอะไร เหมือนกับอย่างนี้ นี่นี่นี่ นี่ ผู้รู้ผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคนะเหมือนกับผ้าผืนเนี้ย
อืม
มันเกิดขึ้นมาจากในเนี่ยเป็นเป็นความไม่มีอะไรเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นมาลอยขึ้นมาให้เห็นว่าเขาเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองก็พูดภาพเขาไปเองเป็นอิสระเลยเพราะว่าเขาเกิดดับอยู่ในความไม่มีอะไร เหมือนผ้าเหมือนผ้าเนี่ยที่ที่มันลอยเกิดขึ้นมาในอากาศแล้วเกิดดับไปเกิดเองดับเองไม่มีอะไรไม่มีความหมายต่ออะไร
อืม
นั้นผู้รู้ผู้พูดผ้าเนี่ย เราอาจจะยึดว่าเป็นตัวเราอันเนี้ยถ้าหลุดจากคือสิ้นยึดผู้พูดว่าเนี่ยความเป็นตัวเราก็จะจะสิ้นไปสิ้นอัตตาสิ้นหลงยึดเป็นอัตตาตัวตนก็จะพ้นทุกข์ เข้าใจ
ทำให้มากค่ะ
เพียรสังเกต
ค่ะ
สังเกตเนาะ
ค่ะ
สังเกต
แล้วสมาธิแบบเราทำต้องทำเพิ่มไหมคะ ต้องทำเพิ่ม
ตรงนี้เห็นแค่ตรงนี้มันรวมอยู่ตรงนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้เท่ากับสติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งหรือเรียกว่ามรรคสมังคีมรรคแปดข้อ มรรคสามัคคีตรงนี้เลยมรรคสมังคีขณะจิตที่เห็นตรงนี้
อ๋อ
สติสมาธิปัญญารวมเป็นหนึ่งเดียว เหมือนดังดาบเพชรฟันตรงนี้เห็นตรงนี้ฟันตรงนี้อยู่ตลอด พบผู้รู้ข้ามผู้รู้พบผู้รู้ข้ามผู้รู้
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิหลับตาเป็นสองชั่วโมง
ทุกอิริยาบถ
คือจริงๆอ่ะหนูก็ทำในชีวิตประจำวันตลอดทุกทุกขณะเลย ประมาณนี้ค่ะในคือจริงๆก็ไม่ทิ้งอ่ะแต่ว่าเห็นคนอื่นเขานั่งสมาธิกันใช่ไหมคะเราเราไม่ได้นั่งก็เลยคิดว่า
มันอยู่ที่ หนูเห็นตรงนี้ทุกอิริยาบถไหมพบผู้รู้ข้ามผู้รู้ พบผู้รู้ไปวางผู้รู้หนูเห็นไหมถ้าเนี้ยเนี่ยเท่ากับหนูปฏิบัติตลอดแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะมันก็จะหลอกปรุงแต่งอะไรประหลาดตลอดเลยแต่หนูก็ไม่เชื่อมัน คือก็เรื่องของมันอ่ะ ที่หน้าที่เราคือดูแค่ตรงนี้อะไร
ใช่ใช่ เห็นว่ามันมันเกิดดับจะในความไม่มีอะไร
อืม
เกิดดับในความไม่มีอะไรตลอดเวลามีแต่สิ่งเกิดดับเกิดดับเกิดดับของผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคเนี่ย
ค่ะ ค่ะหมดแล้วใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ